สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับฟางรถสวยมือสองปังทุกคันอีกแล้วค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ วันนี้ฟางมีรถเข้าใหม่สวยๆ มาให้พี่ๆได้ชมกันอีกแล้วค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง จี ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ การันตีโครงสร้างสวยๆเลย คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้น พี่ๆท่านไหนกำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ ผ่อนสบายๆ สามารถสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก ค่ะ ก่อนที่จะไปชมรายละเอียดตัวรถนะคะ ฟังฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟางด้วยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ พี่ๆจะได้กระจังหน้านะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ ไฟหน้า แอล อี ดี Projector นะคะ ใสๆ สวยๆเลย คันนี้เพิ่งเข้าใหม่นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะพี่ๆ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนค่ะ สวยๆเลย ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เดิมโรงงานค่ะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ได้เป็นแม็กขอบ สิบห้า ค่ะ ยางนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ คันนี้ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วเรียบร้อยเช่นกันค่ะ มือจับประตูนะคะ จะได้เป็นโครเมียมค่ะคันนี้ แล้วก็กระจกบานข้างนะคะ เดิมโรงงานค่ะ ภายในนะคะ จะได้เป็นโทนสีดำ สวยๆเลย มาพร้อมกระจกออโต้หนึ่งบานนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวหัวน็อตตามซอกประตูค่ะ ไม่มีขยับไม่มีถูกไขนะคะ ได้เป็นระบบ Engine Start ค่ะ ปรับพับกระจกไฟฟ้าด้านข้างแล้วเรียบร้อย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สวยๆเลย สภาพสวยมากเลยนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพเลย อันนี้คือสภาพเดิมๆ ตอนรับซื้อเข้าค่ะ เครื่องเล่น ซี ดี นะคะ ยู เอส บี แล้วก็ในส่วนของ แอร์ ได้เป็น แอร์ ออโต้แล้วเรียบร้อยค่ะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันได กุญแจจะได้เป็น keyless นะคะ ทั้งหมด สอง ดอกเลย ฝ้าเพดานด้านบนนะคะ คันนี้จะได้เป็นสีดำคุมโทนทั้งคันเลย มาพร้อมเบาะผ้านะคะ สวยๆ นุ่มๆเลยพี่ๆ เบาะผ้าเดิมโรงงานทั้งคันนะคะ หัวน็อต ไม่มีขยับไม่มีถูกไขค่ะ สวยๆ ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ ห้าพัน บาทค่ะ รายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ซื้อคนเดียวจบเลยคันนี้ รถปี สองพันสิบสี่ นะคะ สวยๆเลยค่ะ สีบรอนซ์เงิน ใครที่หารถไปใช้งานราคาไม่สูงมากนะคะ สองแสน กลางๆ แนะนำเลยค่ะพี่ๆ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง จี นะคะ คันนี้ ใช้งานได้ยาวๆเลย ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังนะคะ มาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยแล้วเรียบร้อยค่ะ โลโก้ตัวอักษรติดอยู่ครบเลย สปอยเลอร์หลังนะคะ มีมาให้ไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายนะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยพี่ๆ สวยๆ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะ ติดตั้งเซ็นเซอร์มาให้แล้วเรียบร้อย พร้อมใช้งานค่ะ มาดูรายละเอียดด้านหลังนะคะ ในส่วนของตัวด้านหลังค่ะพี่ๆ หัวน็อตสวยๆเลย หัวน็อตสวยๆเลยนะคะ ฝาท้ายอ๋อขอโทษค่ะ อ่า ถาดท้ายมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ถาดรองสัมภาระ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังค่ะ รอยเชื่อมรอยซีลเดิมโรงงานเลยพี่ๆ สวยๆเลยนะคะ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน คันนี้ย้ำอีกครั้งนะคะ พี่ๆ เพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ปรับสภาพนะคะ คันนี้รถเพิ่งเข้าใหม่วันนี้เลย ยังไม่ปรับสภาพค่ะ สวยๆเดิมๆเลยได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพัน บาทเท่านั้น ใครที่หารถไว้ใช้งานนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ในส่วนของรายละเอียดโครงสร้างหน้าตัวรถนะคะ พี่ๆ คานหน้านะคะ ไม่มีคดไม่มีงอนะคะ การันตีไม่มีชนหนักมาแน่นอนค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นปี สองพันสิบสี่ ค่ะ คันนี้รถปี สองพันสิบสี่ นะคะ ได้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง จี ค่ะ ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพัน บาท บอกเลยนะคะว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลย รอยปั๊มแบนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว อ่า แผ่นนะคะ กันความร้อนใต้เครื่องก็สภาพตามปีเลยพี่ๆ เดี๋ยวก่อนส่งมอบนะคะ เราปรับสภาพให้อยู่แล้ว พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจหรือว่ากำลังมองหาไว้ใช้งานอยู่นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง จี ปี สองพันสิบสี่ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีเดิมโรงงานค่ะ การันตีโครงสร้างสวยๆ ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพัน บาท รายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ซื้อคนเดียวจบเลยค่ะ คันนี้ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก นะคะ สำหรับวันนี้ฟางต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ